สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ ไม่ได้เจอกันนะครับ วันนี้ได้แนวคำพิพากษาศาลฎีกาแนวใหม่มานะก็เลยเอามาอัปเดตนะฮะเป็นความรู้สำหรับแฟนเพจในเพจอาจารย์ทนายมานพนะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ทนายอยากบอกบายทนายมานพนะครับ สองช่องทางนะครับ วันนี้ ก็ จริงๆแล้วมันเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ค่อนข้างจะช่วยเหลือลูกหนี้นะครับสำหรับในภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ เดิมเนี่ย ถ้าจำกันได้ผมก็จะจะเอาคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ในลักษณะที่เป็นลูกหนี้เป็นผู้เช่าซื้อที่คืนรถ ในขณะที่ไม่ถูกบอกเลิกสัญญานะครับผิดนัดหนึ่งงวดสองงวดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เอารถไปคืน แล้วมีเทคนิคการคืนตรงนั้นก็คือ ไม่ต้องไปรับผิดค่าขาดราคา เราไม่ต้องไปเซ็นรับผิดค่าขาดราคาอย่างเนี้ยนะครับคือแค่นี้ก็มีประเด็นในการที่จะต่อสู้คดีได้ ในเรื่องการถูกเรียกค่าขาดราคาอีกช่องทางหนึ่ง มีประเด็นประเด็นหนึ่งที่สามารถที่จะต่อสู้คดีได้ นะครับแต่คราวนี้มันมีลึกกว่านั้นอีกนะมีลึกกว่านั้นอีกก็ยังที่จะอดใจไม่ไหว นะก็เลยต้องทำคลิปเอามาบอกเก่า บอกกล่าวเล่าความให้ฟัง นะ คือแนวคำพิพากษาศาลฎีกาใหม่เนี่ย ก็คือ กรณีที่ลูกหนี้นะไม่ค้างค่างวดเลยนะหนึ่งนะไม่ค้างค่างวดเลย ชำระมาดีตลอดไม่เคยผิดนัดไม่เคยค้างค่างวด นะครับ นะดีกว่าการถูกบอกเลิกสัญญาถูกไหมไม่เคยค้างค่างวดเลย แล้วไปไม่ไหวอันนี้กรณีที่หนึ่งนะอีกกรณีหนึ่งก็คือ ค้างค่างวดแหละนะสักหนึ่งงวดสองงวด เนี่ยหนึ่งงวดสองงวด นะครับยังไม่ถูกบอกเลิกสัญญา ไปไม่ไหวละนะฮะก็เลยใช้เงินให้กับไฟแนนซ์ซะ ใช้เงินให้กับไฟแนนซ์สักสองงวดที่ค้างเนี่ย แล้วก็เอารถไปคืน นะครับข้อเท็จจริงถ้าได้ความอย่างเนี้ย ถ้าได้ความอย่างเงี้ย แล้วกระบวนการของไฟแนนซ์ก็คือเมื่อรับรถจาก เราไปแล้วนะจากผู้เช่าซื้อไปแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปขายทอดตลาดถูกไหม ขายทอดตลาดแล้วขาดราคาเท่าใดเขาก็มาเรียกค่าขาดราคากับเราอีกนะครับสุดคลาสสิกเลยตอนไปคืนเขาก็อาจจะบอกว่าเพราะคนละทีมกันนี่ทีมยึดกับทีมที่ทวงหนี้มันคนละเรื่องกัน ทีมยึดก็บอกว่าเอามาคืนเถอะไม่เป็นไรไม่มีโดนคดมคดีอะไรหรอกอืมตรงตอนตอนนี้เป็นความจริงละที่เขาพูดเนี่ยเป็นความจริงละนะครับ ไม่ค้างค่างวดไม่มีหนี้ต่อกันเอารถไปคืนไฟแนนซ์รับรถเอาไว้หลังจากนั้นไฟแนนซ์เอารถไปขายเขาก็มาเรียกค่าขาดราคา เฮ้ย ตอนนี้คำพิพากษาศาลฎีกาบอกไม่ได้แล้วนะครับคำพิพากษา ศาลฎีกาท่านใช้คำว่า จึงไม่อาจถือว่าจำ จึงโจทก์เนี่ยนะครับจึงไม่มีสิทธิ์โจทก์ก็คือไฟแนนซ์เนี่ย ท่านใช้คำว่า โจทก์ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดราคาเช่าซื้อตามสัญญาจากจำเลย ท่านใช้คำนี้เลยนะ keyword อยู่ตรงนี้เลย โจทก์ไม่มีสิทธิ์เมื่อไม่มีสิทธิ์จบแล้วครับเมื่อไม่มีสิทธิ์คุณทำอะไรก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะคุณไร้สิทธิ์แล้วนะครับจะมาเรียกค่าขาดราคาได้อีกทำไมนี่ความแตกต่างมีให้เห็นชัดเลยนะครับแค่เพียงคุณไม่ค้างค่างวดเลยนะหรือค้างค่างวดนิดหน่อยแล้วเคลียร์ให้จบแล้วเอารถไปคืน หลังจากนั้นกระบวนการก็วิ่งไปตาม step แล้วเขามาเรียกค่าขาดราคา นะครับคุณมีช่องต่อสู้เรื่องนี้ละ มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาละส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมไปลงให้ในการไลฟ์สดกันนะครับอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนิดเดียว เกิดว่าในการคืนเนี่ยนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือโจทก์เนี่ยนะไฟแนนซ์เนี่ยให้เราเซ็นรับผิดค่าขาดราคาเอาไว้ เหมือนคราวก่อนบอกว่าถ้าอย่าไปเซ็นนะอย่าไปเซ็นนะนะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไปเซ็นนะครับคุณไม่ติดค้างค่างวดเลยนะไปเซ็นรับผิดค่าขาดราคา ไฟแนนซ์ก็บอกว่านี่ไงก็คุณรับสภาพแล้วอ่ะคุณยอมรับผิดแล้วเพราะคุณไปเซ็นรับผิดค่าขาดราคาเอาไว้นี่นะครับคุณจะมาปฏิเสธได้ยังไงโอ้โหนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่วางหลักมาใหม่ บอกว่านะครับ ก็ในเมื่อไม่มีหนี้ต่อกันนะนะครับในเมื่อไม่มีหนี้ต่อกันหนังสือที่ ที่ไปเซ็นรับผิดเอาไว้เนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นการทำสัญญารับผิดในขณะที่ไม่มีหนี้อยู่ ก็ไม่ต้องผูกพันดี เห็นไหมครับในขณะที่เซ็นเนี่ยมันไม่มีหนี้ค้างก็ไม่ต้องผูกพันนะครับนี่คือแนวคำพิพากษาศาลฎีกาใหม่เพราะฉะนั้น มีหนี้กับไฟแนนซ์ นะครับเคลียร์ให้จบถ้าไปไม่ไหวคืน ชำระค่างวดมาด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ไหวละคืน คุณปลอดภัยแน่คุณมีช่องทางที่จะต่อสู้กับไฟแนนซ์ได้แน่ถ้าถูกฟ้องนะครับบางคนถูกฟ้องมาเป็นแสนหลายแสนสองสามแสนสี่แสนห้าแสนถึงหกแสนเจ็ดแสน ค่าขาดราคาเยอะจัง ถ้าคุณไม่สู้คุณก็เป็นหนี้หัวโต นะครับ คุณก็จะถูกลงโทษนะฮะเพราะเป็นหนี้ตามคำพิพากษาก็มีระยะเวลาในการบังคับคดีสิบปีนะ ช่วงนั้นถือว่าเป็นการลงโทษคุณนะ นะครับถ้าคุณมีทรัพย์สินโผล่ขึ้นมาในช่วงห้วงระยะเวลาสิบปีนั้นนะนับแต่คดีของศาลที่สุดมีคำพิพากษานะสิบปี ระยะเวลาในการบังคับคดี ถ้าคุณมีทรัพย์สินคุณโดนยึดแน่ แต่ถ้าไม่มีก็อีกเรื่องหนึ่ง เราค่อยไปว่ากันในไลฟ์นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปในโอกาสต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ